สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้นะคะ Eve นะคะจะมาทำอะไรที่มันแปลกพิสดารคือนึกว่าตั้งนานแล้วแต่อุปกรณ์มันไม่พร้อมนะ ก็คือเจ้านี่เลย นี่ <laughs> ป่าพี่อีฟกดลง ไฟมันเลยดับ พี่อีฟจะมา เผาสลาม จริงๆแล้วเนี่ยคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะใช้แบบเผาลงไปในกองไฟ แต่ทีนี้ว่าพี่อยู่ห้องแบบเป็นหอพัก มันไม่สามารถก่อกองไฟได้นะคะ อีฟก็เลยต้องใช้เป็นปืน เจ้าปืน นี่ ยิงแก๊สอันนี้นะคะ เผาสลาม เดี๋ยวน้องๆนะคะ ลองมาลุ้นกันว่า ถ้าเราเผาสลามแล้วเนี่ย สลามมันจะมีปฏิกิริยาอะไร ไปลุ้นพร้อมกันเลย อุปกรณ์นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าปืนยิงแก๊สอันนี้ แต่ พี่อีฟขอเตือนไว้เลยนะคะว่าคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณหรือวิจารณจักรยาน ในการรับชมนะคะ ไม่ให้ทำตามเด็ดขาดนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ก่อไฟไม่ให้น้องๆทำตามเด็ดขาดเลย ให้ดูพี่อีฟทำคนเดียวโอเคนะคะ แล้วก็จานนะคะสำหรับใส่สลามสำหรับเผานะคะนี่แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือเจ้าลำซามไม่ใช่สลามนั่นเองพี่อีฟหยิบมาหนึ่งกระปุกนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นสลามอะไรก็จำไม่ได้แล้วมันเยอะมากหยิบมาอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสลามกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นแข็งโป๊กพี่เดาว่านี่น่าจะเป็นสูตรบอแหละโอ้ยใสมากใส่กิ๊กกิ๊กกิ้งกิ้งอ่ะก่อนจะเผาสลามนะคะ เราก็ต้องมาจิ้มให้ดูก่อน เนื้อเขาแข็งมาก แต่ว่าเสียงจิ้มพี่ถือว่าผ่านนะ และพี่ชอบอันนี้มันแข็งดีทำไว้สำหรับแบบบริหารกล้ามเนื้อมือ แล้วเราก็จะเอาสลามเจ้าตัวนี้นะคะ ดึงมานิดนึงนะคะ มาสู่ขั้นตอนการเผาสลามนะคะอ่ะแผ่ให้ดูอีกรอบ เนื้อถือว่าดีนะคะน้องๆบางแล้วก็แผ่ได้เยอะเห็นไหมคะขนาดก้อนเล็กนิดเดียวนะ รวมๆเขาแล้ววางไว้ตรงกลางนะ แล้วก็จะเอาไฟนะคะ จุดเผา พี่จะเผาจ่อไปอย่างนี้ประมาณ5นาทีนะคะ เป็นการกริลด้านหน้านะคะ นี่เหมือนทำแบบเนื้อย่างเลยเนี่ย <laughs> จะทำไปประมาณ5นาทีนะ พี่อีฟจะจ่อไว้อย่างนี้นะคะประมาณ5นาทีนะเกลียวไปเรื่อยๆค่ะให้ทั่วเลยค่ะเจ้าสลาม ตอนนี้มันยังไม่มีกลิ่นอะไรเกิดขึ้นนะน้องๆ แต่มันมีเหมือนจะเป็นเหมือนควันนะคะ ขึ้นมา นี่ตรงฟองเห็นไหมมันจะเป็นแบบเหมือนน้ำขาวๆใสอ่ะ มันไหม้อ่ะ มันมีการไหม้เกิดขึ้นแล้วค่ะน้องๆ ตรงนี้ไหม้แล้วนะคะ เราจะกิวไปเรื่อยๆนะคะ มโนว่าตอนนี้เราเป็นเชฟกระทะเหล็กอยู่ <laughs> เชฟอีฟกระทะเหล็กกริลเนื้อสลามย่างนะคะ ว้าว เผาไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนด้านหน้าสลามมันจะสุกๆนะคะ พี่รู้สึกได้ ตอนนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีควันไฟขึ้นลอยขึ้นมาจะกลิ่นไม่ไหม้นะคะ เหมือนเราเผาแบบยางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยเผาขยะนะคะ เผาได้กลิ่นขยะตอนเขาเผาขยะอะไรเงี้ย เป็นแบบเหมือนกลิ่นเผายาง ด้านบนนะคะ เหมือนสีมันจะจืดลงนะคะ เอ้ย กลิ่นมันเริ่มเหม็นแล้วนะตอนนี้ เสียดายนะคะ กล้องไม่มีกลิ่นนะโอเคนะคะน้องๆ ตอนนี้พี่อีฟก็เผา มาประมาณ 5 นาทีนะคะ สังเกตไหมคะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะติดปลายด้ามปืนไฟของเรานะคะ พี่ได้กลิ่นเหมือนเผาไหม้นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสลามกันนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 5 นาทีแล้ว ตรงนี้จะเป็นรอยไหม้นะคะ พี่จะเอามือ จับตรงเจ้าสลามนะ อุ้ยมันอุ่นแล้วมันก็ร้อนมากเลยอะ แต่มันเละ สิ่งที่สังเกตได้ชัดเลยนะ คือมันจะมีกลิ่นเหม็นอะเหมือนกลิ่นแบบยางไหม้ รุนแรงมาก กลิ่นเหม็นมาก แล้วก็เนื้อมันก็จะเละๆ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา จับดูนะ สลามเราจะร้อนมากนะ แต่ว่าจับได้อยู่นะ เพราะว่าก้อนมันไม่ได้ใหญ่อะไร ตรงนี้นี่ ตรงนี้เห็นไหม นี่มันจะเป็นลักษณะแบบไหม้นะ อ่ะ เรามาดูนะว่าเนื้อยืดได้ไหม ก็ยืดได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเนื้อจะอุ่นๆอยู่ โอ้ เหมือนยืดได้ดีกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่าสลามได้รับความร้อนนะคะ โอ้ Amazing
Wow!
เหมือนเนื้อมันจะสวยกว่าเดิมอ่ะ มันจะมันๆกว่าเดิมนะ พี่รู้สึกได้เห็นไหม โอ้ นี่ตรงนี้เหมือนจะมีรอยไหม้ด้วยนะคะ เห็นไหม ตรงนี้จะมีรอยไหม้ สรุปง่ายๆเลยนะคะ คือ1พอเราเผาประมาณ 5 นาทีเนี่ย มันจะได้กลิ่นไหม้เหมือนกับกลิ่นเผายาง ซึ่งมันติดสลามมาเลยนะ มันได้กลิ่นถึงตอนนี้ ตอนนี้คือกลิ่นไหม้ยังอยู่ในเนื้อสลามนะคะ จากกลิ่นหอมๆ เมื่อกี้นี้กลายเป็นกลิ่นไหม้นะ ไม่หอมเลย <laughs> คล้ายๆกับมันเหมือนยางเผากับไม้เผาอะ ถ่านประมาณนั้น 2เลยคือเนื้อมันจะเละขึ้นนะ เมื่อกี้มันจะแข็งกว่านี้ แต่ตอนนี้มันจะนิ่มขึ้น 3คือพี่ว่าพอเราไปเผาเนี่ย เนื้อมันจะมันวาวกว่าเดิม แล้วก็จะยืดได้เยอะกว่าเดิม ยืดได้ไกลกว่าเดิม คือเนื้อดีขึ้นจริงๆเลย เหมือนมันเนื้อมันจะแบบละเอียดขึ้นนะรู้สึกได้จริงๆนะ พี่สรุปง่ายๆคือการเผาสลามเนี่ยคล้ายๆกับการตอนที่พี่เอาสลามเข้าไปในไมโครเวฟเลยเนื้อมันดีขึ้น แต่ว่าเหม็นนะคะ พี่อีฟก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วมาดูกันนะคะว่าพี่อีฟจะเอาสลามไปทำอะไรเจ๋งๆอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เขาด้วยนะตัวเอง <laughs> บ๊ายบายค่ะ